ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้พี่ขวัญข้าวด้วยนะคะ
เต้นด้วยเต้นด้วย ก้าวเต้นดีๆก้าวเต้นดีๆเออ เออนั่นแหละหมุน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 
ไม่ไม่กล้าเดินเลยกลัว
เอาบุตรจับก่อน
จ้าจ้าบุตรคนแรกไม่ใช่บุตรก่อนจะจับฉลาก
หมุดก่อนเดี๋ยวปัดทีหลัง
ห้ามดูดิ
ห้ามดูจับเลยเอามือล้วง
ไม่ให้หมุดก่อนให้หมุดก่อนเพราะหมุดเด็กที่สุด
เอาล้วงไปสิโอ้โห
อ่าหมุดเด็ก เอาหมุดจับหมุดก่อน
ล้วงจับเออ
<laughs> เด็กสุดจับก่อน
อันเดียวเปิดได้เลขอะไร
เลขอะไรได้เลขอะไร
แกะ
แกะดี
เลขอะไรอ่านด้วย
เลขอะไรเลขอ่าน
อ่านเลขด้วยนะ
เอาส่งมอบด้วยนะส่งมอบส่งมอบ ไปส่งมอบ
ต่อยอ้าว
อืม
ไปส่งมอบส่งมอบไปส่งมอบส่งมอบเอาถ่ายรูปส่งมอบ เดี๋ยวให้ให้ตาต่อยมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวส่งมอบ
น้องหมุดได้ของน้าต่อยเหรอ พุงแตกแน่ เอาข้าวต่อ
จับ
ทำไมนะต่อยจับ
จับเลยไง
เพราะว่า ไม่ใช่มันต้องไอ้นี่
ใช่ใช่
จับเลยจับต่อ เดี๋ยวดูนะใครใครเดี๋ยวจะได้รู้ มอบก่อนสิมอบก่อนนะ โอ้โหนี่มันต้องมอบเลย อ้าวต้องมอบก่อน
แตกแน่เลย
คุกกี้คุกกี้คุกกี้ มีตีมปะเนี่ย มีตีมเหรอ ไม่มีใช่ไหม ไหน
งองู
เบอร์เก้า เก้าเก้า
อยากได้ซองแดง
ซองแดงซองแดงเบอร์หนึ่ง
มานาดมามานาด
นี่อยู่นี่
มานาดส่งมอบ
อะไร หมอลำเหรอ
ดูได้ใคร
ของแม่ ของแม่
แม่ทำไมของง่ายจังเลยโอ๊ยข้าวสงสัยข้ามจะได้ซองแดงจะไม่ได้กลับเลยอ่ะ ใจเย็นเดี๋ยวได้ซองแดงเพราะซองแดงยังไม่ออกเนาะซองแดงซองแดงซองแดงยังไม่ออกสองใบซองแดงซองแดงซองแดงสองแดง ก็สอง
ไม่ใช่ของแม่
ซองแดงยังไม่ออก ของของของสองคนยังไม่ออก ของป้าขาวกับของธนวิทย์ยังไม่ออก ลุ้นแหละใครจะได้ เดี๋ยวเผื่อได้ซองแดง
ถ่ายรูปหน่อยนะถ่ายถ่ายไม่
เขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่ โน่นเขามีกล้องถ่ายอยู่ เอาจับจับดูสิใครจะได้ใครจะได้ใครจะได้
เบอร์สี่เบอร์แปด
ไม่เข้าใจทำไมไม่ได้ซองแดงอ่ะ ได้เลขเก้า
เบอร์หก ของหมด นี่นี่เบอร์หกของหกของใคร อ้าวของเบอร์หก
เนี่ยเขาเรียกว่ารักกันเหลือหลาย รักกันเหลือหลาย
ไม่ใช่ป้าตุ่มและป้าต้อยนะ ได้เป็นแก๊ง
ปากดีอยากได้ซองแดงเออแต่เขาดวงดีคนไหนได้ได้ซองแดง
ป้าต้อยปะเนี่ย
พี่ขวัญของพี่ขวัญ
เอาพี่ขวัญพี่ขวัญมาพี่ขวัญพี่ขวัญมา เออพี่ขวัญมอบพี่ขวัญหันหน้ามาสิ มอบมอบมอบให้เขามอบให้เขา
อ่า
โอเคเอาพี่ขวัญจับจับจับเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวมีกรี๊ด มีก อีทแล้วแล้วตื่นเต้น ซองแดงซองแดงซองแดง สาม
<laughs>
พี่โม
หมดจับแล้ว
ไม่ได้
มันยังเหลือเกินเด็ก มันยังเหลืออีกสี่มันยังเหลืออีกสี่ใบ
เหลือสี่ใบนะ
นี่แล้วเบอร์เจ็ดของใครไม่เปิดแล้วสามใบ ไม่เดี๋ยวของพิจารณานี่เหลือสามคนพิจารณาวิทย์แล้วก็ป้าต้อย
ธนวิทย์แล้วก็
เอาเดี๋ยวพี่ให้ธนาวิทย์จับก่อนกูว่าเดี๋ยวเจ้าของเขาได้เองแน่เลยว่ะ
ป้าต้อยจับเลยก็ได้จับนะ
เอาป้าขาวจับ
เอาป้าขาวจับ
ไอ้ได้ของตัวเองแน่เลยเพราะมีของตัวเองสองอัน
ไม่ได้เปลี่ยนเอาคืนถ้าได้ของตัวเอง
ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้ของลูกเหมือนกัน
เขาซองแดงยังไม่มีใครออกเลย
เพราะว่ามีของทองแดงต้องเป็นต้องลูกเลย
แปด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 
ของตัวเอง ไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครแล้ว
โน เขาได้ซองตัวเอง
ของเขาตัวเองของเขาเองก็จับใหม่
จับไหม
เบอร์สี่ของของธนาวิทย์
เบอร์สี่
เบอร์แปด
ไม่
เอาออกสิเอาออกมาสิเออเอาออกเลยไอ้ที่วางอยู่ของใครของพี่
ออกก่อน
สองใบ
ขวัญเปล่า
แล้วตัวนี้เบอร์อะไร
มองไม่ไม่เกี่ยว
อ๋ออ่ะเหลือสองใบก็จับสองใบเพราะว่ามันเป็นเบอร์สี่
มาของเบอร์ตัวเองไง
ใช่
ไม่ไม่ป้าต้อยยังไม่ได้จับนะ
เบอร์สี่ก็ของธนาวิทย์ใช่
อ๋อ
เออแม่กับลูกก็เอา
เอาธนาวิทย์จับ
ไหนป้าต้อยจะได้ตังค์
เอาธนาวิทย์นะสองธนาวิทย์
ได้
อ๋อ
ก็ได้อะไร
เบอร์สี่
เบอร์สี่
อ้าวของแม่เอาไม่ได้ไม่ได้
เอา
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ต้อย
เฮ้ยได้สิคนละคนกัน
ไม่ต้องแลกเอาพี่ต้อยกับเธอไปไม่ต้องจับแล้วเออ เออไม่ไม่
เพราะว่า
เดี๋ยวพี่ต้อย พี่ต้อยเดี๋ยวพี่ต้อยของธนาวิทย์
ต้อยจับไม่ให้พี่ต้อยจับ
ความจริงอ่ะพี่ต้อยอ่ะจับได้เออธนาวิทย์จับได้เบอร์แปด
อ่า
ป้าต้อยตอนนี้เอาป้าต้อยไปอันหนึ่งอ่ะแล้วนี่ธนาวิทย์กับป้าป้าป้า
อ่า
เพราะว่าเงินไม่ออกเลยจับได้
อันนี้ของธนาวิทย์ ส่งมอบไปเขาไปที่ของธนาวิทย์กับ
เอาได้
เอาคืนเหมือนเดิม
เขาต้องได้ของแฟนไม่เป็นไร
ไม่เหมือนเดิมเอาคืนเหมือนเดิม
อืม
เอาหมดแล้วเหรอ
เพราะมันไม่มี
นี่คุกกี้คุกกี้คุกกี้เหรอ
คนจับได้ ต้องสลับ
มาแลกกับพี่อ้อ
ก็สลับไปแล้วนี่ไง
ไม่เป็นไรสลับไปแล้ว
ไม่เป็นไรคนละคนกันนะ
จริงๆแล้วไปจริงๆแล้วเธอได้ของแม่แม่ได้ของเธอ
สลับ
เอามามาแลกกับพี่อ้อดีกว่าใช่ไหม
อันเดียวลูกอันเดียว
มาแลกกับพี่ดีกว่า อ้อมีสอง
มีการเอาของน้อง
โอ้พี่ เขาเต็มใจอ่ะ
ไปไปไป
เขาเต็มใจ
รู้ว่าได้เงินนะ
เอาเปิดดูเปิดดู
เออดูก่อนนะ เดี๋ยวมองหน้าอ๋ออยู่มันกดเล่นกูดอกมองหน้า
เอาข้าวแล้ว เอาแล้วข้าวแล้ว
ใส่จะเหนื่อยเต้นหลายรอบเหงื่อโซก ข้าวเหงื่อโซก มาใกล้ๆแก้พัดลมไว้
เอาเต้นเยอะๆนะพลังงานเยอะ เอาจ่ายสะโพกแล้ว เอาแล้ว
แล้วสั่นหมดเลย เออ
อ่าตบมือตบมือคนสวยตบมือตัวเองให้รางวัลตัวเอง